ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ทุกคน คือเกมเนี้ยมันง่ายพอลิ้นจริงๆคือลิ้นมึง
ดีดี
draft ตัวเลยเกมเนี้ย
ได้เดี๋ยวกูดามให้นิกเปิดลมมาก่อนเลยครับตัวอะไรครับพี่ตัวอะไรครับ
มึง draft ตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไร
เอา roam เอาบอลดัมมาก่อนบอลดัมมาก่อน
carry อะ
carry วิโอเลตเลย
วิโอเลตโค้ด
พี่มีคนแหกข้อครับพี่
draft เร็วหน่อย
รอเลี้ยว offlane ได้ไม่ติดไม่ติด
ผมไม่อ่านหนังสือที่พี่ขายการ draft อย่างกออะไรเงี้ย
เฮียนานแล้วนะ
draft อย่างกออ่ะ
เล่มเท่าไหร่เล่มเท่าไหร่เล่มเท่าไหร่
หัว480เองถูก
400 แต่
ถ้ามาจากเพจนี่สามารถลดได้ไหม
ๆเหลือ 250 ใช่
ขอเขาได้ใช่ไหม
สองเล่ม
เรา
ครึ่งนึงสองเล่ม190
เท่าไหร่พี่ เฮ้ย
แล้วกูจะซื้อเล่มเดียวทำเลยเนี่ยแผนเราจะเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วกันไอ้สัตว์ โยกขึ้นเลนมังกรอย่างเดียวเลยนะย้ำจนกว่ามันจะแตก
เลนคือ ไอ้เหี้ยของจริงเหมือนที่กูอ่านในหนังสือมึงเป๊ะเลย
เห็นปะ เห็นปะแค่อยาก
เฮ้ยเป่าดำ
โคตร
ง่าย
อย่างข้านะไอ้เหี้ยกู
ตึง
อย่าให้กูดับ
รั่วเลย ไอ้เหี้ยมึงด่าแบบเวอร์มากคือไอ้มามึงต้องยอมรับนะ
ไหน
ในหน้า
วันเกิด
83บอกให้กูลงมาช่วยข้างล่าง
มึงอ่านหน้าเดียวแต่มึงรู้เยอะ
และกูก็มา
ไอ้เหี้ยนี่อ่าน
เกิน
แล้ว
ผิดเล่มแล้วไอ้เหี้ยนี่อ่านผิดเล่มแล้วมึงไปอ่านเล่มเดียวไอ้ต่องหรือเปล่า
วันเดอร์โดนกูเห็นป่ะโดนกูเหลี่ยมไอ้ควาย
เอ้ย
เฮ้ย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 โคตร
เอ้ยเอ้ย
เจ้ากู
ผิวเฮ้ยโคตรผิว
อะไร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 
เอ้ย เอ้ย
อะไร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 
เอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วมึงไม่ตาย
อะไร
พี่ลีนเอ้ย พี่ผมตายอะพี่ทำไงดีช่วยผมด้วยดิ
เอาเข้าไปทำไม
ไม่ไรหรอก
อ๋อ
ไอ้หมามันเข้าไปเลือกไอ้เลน
แล้วดูเดี๋ยวเราเสือกตายทางทิศใต้ด้วยนะไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนจะซวยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะแล้วแต่เลยตอนเนี้ยเลือกตำแหน่งมาแล้วเดี๋ยวกูค่อยดับให้
ไม่อยากให้เลือกให้เลยอยากให้เลือกเลยแบบว่าพวกกูไม่กล้าเลือกแล้วตอนนี้
ใครอยากเล่นอะไรเรื่องเลย ต้องนิกโลมเหมือนเดิมนิก
พอแล้วตอนเนี้ย
นิกลม
ก็ถนัดโลมเหมือนเดิม
โอเค
ได้ครับได้ครับ
ใช่ pjy off เหรอโอเคตอนนี้ได้แล้วก็เดี๋ยว Chicken V ไปนั่นแล้วเดี๋ยวกูป่าโอเค
อะไรนะกูไปไหนนะ
กูไปมึง Chicken V ไป carry
อ๋อไล่มาไปไหน
ไอ้มัฟไป
กลางนะครับ
เลนกลางเลนกลางเลนกลาง
เดี๋ยวดับตัวด้วยแบนอะไรแบนอะไรดีจังหวะนี้
แบนซิปแบนอ้อยแล้วก็แบนยูเอ3ตัวอันนี้เป็นสูตรนะ
ซิปอ้อยยูเอ
ฟังไว้น้อง
จัดไปครับโค้ช
กูว่าจะมีตัวหนึ่งหลุดออกมา นั่นไงมาแล้วไอ้สัส
ธรรมดาไม่เท่าไหร่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่
อันนี้คือแบบมันแก้ได้ใช่ไหมง่าย
ใช่แก้ได้ก็ได้เดี๋ยว
อ่ะคราวนี้ดับอะไรครับดับอะไรโค้ด
ไอ้ตอนนี้ใครจะเปิดอะไรก่อนนิกเปิดลมมาก่อนเลยครับ
ตัวอะไรครับพี่ตัวอะไรครับ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
ตัวอะไรที่ต้องใช้เหรอ
เร็วเร็ว
โลมกับ carry ครับโลมกับ carry
carry
เอาลมเอาบอลดัมมาก่อนบอลดัมมาก่อน
carry อ่ะ
carry วิโอเลตเลย
วิโอเลต
สวยไม่ทันไม่ทัน
โค้ดดับเร็วหน่อยไอ้เหี้ย
พี่มีคนแหกข้อครับพี่
ได้ไม่ติดนะไอ้รอเลี้ยว
ไม่แล้ว
offlane ได้ไม่ติดไม่ติดเนี่ยถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยก่อนฝั่งตรง
ไม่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 คือผม
ข้ามมันจะกลัวเว้ยมันจะรู้ว่าไอ้เฮียแม่ง mage
ไปอ่านผมไปอ่านหนังสือที่พี่ขายที่ซีเอ็ดบุ๊กอ่ะ แบบการ
โอ้ยเฮียนานแล้วนะ
draft อย่างกออะไรเงี้ย draft อย่างกออ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงให้มันนี่ก่อน
แม่งมีหนังสือ
บอกเอาลอเรียล offlane
ตอนเนี้ยเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ที่พี่ลิ้นเขียนอ่ะ
carry เหรอถ้าจังหวะนี้ carry ต้อง วิโอเลตก็ไหวอยู่นะ damage ปิดไกลกว่า
มีอะไรให้เลือกอีกมีอะไรเลือกอีก
ก็แล้วแต่ครับเอาโจ๊กดีกว่าโจ๊กไม่มีสลิมไป เฮ้ยขอมาดิรออะไรอ่ะ
สลิมกับใคร อย่างนี้ผมสามารถเอามาหลอดกลางได้หรือเปล่าพี่ข้างบนมันมีล้อเลี้ยว
มาหลอดกลางก็ได้อยู่นะ
เพราะว่าข้างบนมีเมดแล้ว
หรือจะย้ายตำแหน่งอันไหน
ผมไม่เอาดีกว่าผมไม่วางผมไม่ย้ายผมอยากให้รอเลี้ยวอยู่
โค้ด มึง
offlane ครับแล้วก็มาหลอดกลางไป
อย่าเถียงดิวี
เรียกว่าในเกมนี้ไหว
มันชี้นำมึงอะมาหลอดกลางอะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ชี้นำก็มี
ไม่คือ ไม่ มันต้องดูด้วยว่าแบบ
ก็มันเป็นอาญามันมีเกราะเว้ย
อ๋ออย่าบอกนะมึงไปแอบอ่านอยู่ในเซียนบุ๊กอีกเหมือนกันเนี่ย
มันก็มีเกราะ ดีซีเอ็นเหมือนกันเล่มเดียวกันกับพี่นั่นแหละครับ
นี่ติดตามเหรอติดตาม
ไอ้สัตว์
เดียว
นิตยสารพี่
แล้วมึงซื้อสมุดหนังสือมันหรือเปล่ามึงไปอ่านเนี่ย
โห ติดตามนิตยสารด้วยถือว่าแฟนคลับตัวยงอันเนี้ย
ผมอ่านจบแล้วผมก็วางไว้
ชื่อนิตยสารว่าอะไรครับ
ชื่อหนังสืออะไรบ้างพี่ชื่อหนังสืออะไรบ้าง
นี่อะไรแอบดูเอเชียหรือเปล่า
ชื่อหนังสืออะไร
ใช่หรือเปล่า
ชื่อหนังสืออะไร
ไม่เอานะ
ชื่อหนังสืออะไรพี่
เมนเฮลไม่เอานะไม่เอานะ
ไอ้สัตว์ชื่อหนังสืออะไรคนดูจะได้ซื้อบ้าง
นี่ไงเมนเฮลไง
หืม เมนเฮล เล่มเท่าไหร่เล่มเท่าไหร่เล่มเท่าไหร่
อะไร
หัว480เองถูก
480 เองอ๋อแต่
โอ้โห ถ้ามาจากเพจนี่สามารถลดได้ไหมแบบมาจากเพจสตรีมเมอร์อย่างเงี้ย
ได้ เหลือ 250
ขอเขาได้ใช่ไหม
ใช่ลด
250 อ๋อ
ใช่
สองเล่ม
เรา
ครึ่งนึง
เท่าไหร่พี่
สองเล่ม190
เฮ้ย
เล่ม250 สองเล่ม190เหี้ยอะไรวะ
เหี้ย ทำไมมันถูกลงวะ
ลดเป็นลูกชิ้นเลย
คือเหี้ยอะไรวะแล้วกูจะซื้อเล่มเดียวทำเลยเนี่ย
มึงไปตามหากันแล้วกันไอ้สัตว์ <laughs> มึงไม่รู้จักการตลาดเหรอวะไอ้เหี้ย marketing อะ
อ๋อมึงบังคับให้ เขาซื้อสองเล่ม
market share ใช่ใช่
ตามแผน
แผนนะแผน
สุดยอดเลย
แผนเราจะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็เน้นเดี๋ยวเราขึ้นเลนมังกรดีกว่าเกมเนี้ยขึ้นเลนมังกรเลยโยกขึ้นเลนมังกรอย่างเดียวเลยนะ
โอเคได้ครับ
ได้ครับ
offlane คือ
ย้ำจนกว่ามันจะแตก
โอเค
จะพยายามจะพยายาม
โยกจนกว่ามาไอโยกจนกว่านาคอสมันจะแบบกลับมากันอ่ะก็เดี๋ยวเอย่ามันก็ต้องตามมาอยู่แล้วใช่ไหมมันขี่หัวมาแค่นั้น
ไอ้เหี้ยของจริงเหมือนที่กูอ่านในหนังสือมึงเป๊ะเลย
เห็นปะ
เชี่ยมันไม่
ดีใจไอ้เหี้ย
หน้
กักเลยนี่
แฟน
าอะไร
หว่า
คลับหนาแน่น
พี่วีหน้าอะไรพี่วีหน้าอะไร
มันไม่กักเลยนี่
หน้า
หน้าอะไร
หว่า
62
เฮียเรา12 ด้วย
อันเนี้ยตำราหน้า62ไอ้กูดู
ตำรา
เยโด
ใน
ด้วย
คำนำสารบัญอยู่
นี่เดี๋ยวปีหน้ากูทำตำรานี่แล้วนะอาหารอ่ะอาหารไทยอ่ะ
จริงเหรอวะ
ใช่ใช่แบบเปลี่ยนเลยฉีกเลย ไม่ทำเกมละ เห็นไหม
เฮ้ย
แค่อยากอันเนี้ยคือ
ไอ้เหี้ย
เฮีย
จบ
เบาดำ
โคตร
ง่าย
อย่างข้านะไอ้เหี้ยกู
ตึง
อย่าให้กูดัก
รั่วเลย
มันดี
ไอ้เหี้ยมึงด่าแบบเวอร์มากไอ้สัตว์มัฟ
ดับดีมก็ easy
สวยสวย
คือไอ้มัฟมึงต้องยอมรับนะมึงดูแค่มันดับยังแบบ
ครับผม
ไอ้เหี้ยของจริง
ไม่แต่กูไม่เข้าใจว่าโค้ชกูเอายากูไปทำไมเนี่ย
ยาอะไรวะ
<laughs> ยาหลังป้อมกูเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะมันมีให้เก็บป่ะไอ้เหี้ยนี่ถามแปลกว่ะไอ้สัตว์เกมมี
มึงไม่อ่านใช่ไหมเนี่ยหน้า64อ่ะ
มึงลืมป่ะมึงลืมป่ะเนี่ย
ขอโทษ
เออ
ขอโทษที่ไม่อ่านละกัน
ไอ้เหี้ยนี่ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านจริงแล้ว
พลาดนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเราย้ำเล่นบนย้ำเล่นบนเลเวล
เดินผ่านนี่คือเก็บไม่ได้เลยครับ
4ละ ใช่
ได้เลย
มึงมีปัญญามีปุ่มวาร์ปป่ะถ้ามีปุ่มวาร์ปก็กลับไปเอาบ้านแค่นั้นแหละ
ครับผม
ไอ้สัส
โค้ชว่าไงผมว่างั้น
เออ
เฮ้ย
เลยครับ
สวย
เฮ้ย
โค้ช
สวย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 มาก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหอกนะเนี่ยโดนนะเนี่ย
สวยมาก
โดนอีกไอ้สัตว์แต่ไม่เป็นไรนิกใจเย็น
โอเคพี่โอเคพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิกมึงอ่านมาเนี่ยหน้า78 เนี่ย
ไม่เท่าไหร่ กูผิวอยู่กูผิวอยู่
ไม่อ่านหนังสืออีกแล้วนะ
ย้ำบนนะย้ำบนย้ำบน
โอเค
ได้ครับโค้ช
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เห็นหน้ามันมาแล้วเห็นหน้ามันจะขึ้นมาเว้ย มันดูเชิงแล้วกูดูเชิงกูรู้เลยแบบเนี้ย
เฮ้ยเราเปิดได้เลยปะ
เปิดได้เลยดิ
ได้เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไอ้แล้วพี่ลิ้น
อาญามาด้วยอารยามาด้วยไอ้มาร์คมึงต้องขึ้นมาดิไอ้สัตว์
มีแผนจะเขียนพวกแบบ life coach อะไรอย่างเงี้ยมาไหม
เออสี่แล้วเนี่ยรอสี่จะไปย่ำไงสี่แล้วจะได้ไปย่ำไง
โอ้โหเลนบนเนี่ย โอ้ยสวยสวย
ขอให้พี่
โค้ด
ต้องการเวลสี่ไ
ได้ทำ
เอ้ยลิ้นกอมึงคิดเห็นยังไงวะจังหวะนี้ไอ้มัฟเนี่ย
ง
มันอาจจะยังกังวลอยู่ในใจมันเว้ยมันมีหลายเรื่องที่มันกังวลเว้ยอาจจะเป็นเรื่องงานสุขภาพที่บ้านมันอะอะไรอย่างเงี้ย
หน้า75 มันบอกให้เราเวลสี่ก่อนครับแล้วค่อยไป
อ๋อ
มันคือมันเกิดวันจันทร์หรือเปล่า
คือขยับขยับแบบนี้คือดูออกเลย
<laughs> มันเกิดวันจันทร์เหรอ่ะมึงเกิดเฮ้ยถ้าเกิดวันจันทร์นี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยว ครับ
เกิดวันจันทร์ยืนกลางนี่ไม่ได้นะ
เล่นมาหลอดนี้ไม่ได้นะ ต้องสีเหลืองสีแดงไม่ได้นะมาหลอดเนี่ยไปใช้
เออสีแดงจริงจริง
โอเค
สีแดงไม่ได้นะ
skin ใหม่เลยไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสแบบแพ้ทางอยู่
ขอโทษทีพี่
มึงจะเล่นฮีโร่สีแดงนี่มึงต้องถามก่อนนะเอาจริง
เออมึงต้องดูวันเกิดตัวเองด้วยนะว่ามึงวันเกิด
ในหน้า 83บอกให้กูลงมาช่วยข้างล่าง
มึงอ่านหน้าเดียวแต่มึงรู้
และกูก็มา
ไอ้เฮียนี่อ่าน
เยอะเกิน
แล้ว
ผิดเล่มแล้วไอ้เฮียนี่อ่านผิดเล่มแล้ว
ผิดเล่มแล้วอ่านหน้าเดียวแต่รู้เยอะ
ไอ้สัตว์ รู้เยอะอ่านหน้าเดียวรู้เยอะไอ้เฮียไปเรื่อยแล้ว
ได้ละ ล่อไอ้ต๋องมาเปล่า
มึงไปอ่านเล่มเดียวไอ้ต๋องหรือเปล่า
เนี่ยมันเริ่มกลัวอะไรนะบอกแล้วพอเราย้ำอ่ะมันสบายเว้ย
ผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว
ไอ้ไหนมึงบอกไปยับบนกันไว้สัตว์ไม่ยังไม่มีใครขึ้นมาเลย
สวย แต่ว่าตามเกมไงตามเกม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าเถียงสิครับอย่าเถียงสิครับ
นี่กูย้ำบนนะกูจริงจังเลยเนี่ยกูย้ำบนกับวีเลย
พี่ลงมาเอาวันนี้ไหม
เฮ้ยแต่หรือว่าเป็นแผนให้สลิมรวยวะคือตอนนี้ตังกูแบบฉีกเพื่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ปัดเข้าที่หน้า
แต่ว่าข้างล่างจะลงไปแล้วแล้วขึ้นมาไม่ทันไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวอยู่กับวี
เอาจริง เอ้ยไอ้ลิ้นกูว่าไอ้มัฟไม่ได้อ่านจริงละห่วงจุ้ยมันไม่ได้ละ
ฮะ มงช่วยไม่ดีเลยนะ
เออไอ้เหี้ยเดินแบบไม่ใช่อ่ะตรงนั้นมันเดินไม่ได้นะทางผีผ่าน
เดิน เดินแล้วนี่กูจะไม่ดูด
ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยทางผีผ่านนะทางผีผ่านนะ
ตังค์มึงเดี๋ยวมึงไม่รวย ใช่
เมื่อกี้ผมเพิ่งไปคิวมานะครับพี่ผม
เนี่ยโดนกูละโดนกูละโดนกูละ
เนี่ยกูโดน
เพิ่งคิวมาเลยนะ ผมเพิ่งไปคิวมาเลยนะครับพี่
พี่เล่น
กูกลับได้กูกลับได้
โอเคผมกำลังกลับไป
ไม่ตายเห็นปะไม่ตายวีเห็นปะ
เห็นนะเออจริงจริงมึงไม่ตายเฮ้ยเป็นกูกูตายแล้วนะ
สวย
อุ้ย
ใช่จังหวะเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
นี่คือเหตุผลทำไมถึงทำบนเว้ย
ออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเถอะออกมาเถอะไม่เอาข้างหลังไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เอาเหรอ นึกว่าจะเอา
เราไม่เห็นข้างหลัง ไม่ปลอดภัย
อุ้ยได้บนอย่างง่ายอ่ะเฮ้ยลิ้น กู
สบายปะ
ว่าของจริงว่ะ
กูบอกแล้ว มันมีสูตรสำเร็จมันอยู่อ่ะน้องตามแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมตามช็อตเนี้ยได้ชัวร์
เฮ้ยง่ายเลยแบบไม่ต้องมีใครมาช่วยกูกูก็อยู่ได้อ่ะ
เออ ชิวๆอ่ะแล้วมึงเล่นแบบ
อาญานี่คือเป็นไก่อ่ะ
ขนาดมึงเล่นกับแบบกิตงายยังไม่ขนาดนี้เลยนะเว้ยใช่ปะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยอาญายังเป็นไก่อ่ะ
โอ้
เออมึงแบบไม่ต้องกลัวมันหลุดเลยเว้ยอาญาช่างแม่ง
เชี่ยมึงดับคือกลับมาแก้อยู่แล้วใช่ไหมนะ
ใช่เนี่ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วเห็นปะ
อ้าวเรื่อง
มันทำอะไรกูไม่ได้
แต่มันไม่ไหวหรอก
เฮ้ยกูไม่ตายด้วยลิ้นไอ้เหี้ย
ดูดิดูดิ
เฮ้ย
จริงวะ
โคตรดีว่ะ
กูไม่ตาย
ยิงเราจ้ะ
เฮ้ยปกติกูตายถ้ากูเป็น
ถามพี่เจวาย
carry ตัวอื่นคือกูล่วงไปแล้ว
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของพี่ลิ้น
ใช่เฮ้ยเล่นกลางมาดิเฮ้ยมาหลอดช้าว่ะไอ้เหี้ย
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
เนี่ยใช้ skin สีแดงมันเดินช้าลง 0.2 เว้ย
เอาไอ้จัด skin สีแดงเออไอ้
ผมก็พยายามอยู่พี่ก็
มึงพยายาม
ไม่ใช่
พยายามเด
ให้หนักกว่าเดิมิแค่
น
คือ
นั้นแหละ
มึงต้องดูอะไรที่ถูกโฉลกด้วยเว้ยคือแบบมึงเอามาอย่างเงี้ย่แล้วมึงก็เดินช้าป้อมมึง
ใช
มาหลอดมันไม่มี skin สีเหลืองหรือเปล่า
ไอ้มัฟมึงดูนะดูเลือดป้อมคนอื่นคือตอนนี้เลือดป้อมคนอื่นคือเต็มมีแค่เลือดป้อมมึงอะไปเยอะแล้ว
มันมี
โอเคเมื่อกี้กูไปช่วย
กูการเองบนอ่ะ
ได้เลย
ตึงอยู่
ไปเลยโลมโชคดีเดี๋ยวกูปกป้องวัดหนึ่ง
อันนี้คือตัวอย่างนะลูกเพจมัฟก็ติดตามก็ดูไว้นะครับคือ
เดินไปก่อน
ดูไว้นะครับ
แบบ
ผมกำลังพยายามอยู่ครับ
หลายอย่างมันคือสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยเรา
โลผมมันเดินช้
ใช่มัน
อย่าประ
า
คือสิ่งที่มองไม่เห็นเราต้องไม่คิดว่าเราแบบ
มาทด้วย
เราต้องคิดว่าเราแบบยังต้องหาความรู้อีกเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ต้องเปิดรับ
ผมก็อ่านอยู่ตลอดเลยหนังสืออะมีเวลาผมก็อ่านหนังสือตลอด
งานหนังสืออะไรวะ
ของพี่ลิ้นเนี่ยผมก็อ่านให้ตลอดครับ
ลุง <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยผมโดนลุมสองแต่ไม่ตายอ่ะเพราะพี่
ลุง
นี
ลิ้นดับรอเรียกให้ผมอ่ะ
่
ไอ้เหี้ยมันไปปั๊มมึงไม่
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยแต่มันมาสามว่าอัน
ได้เลย
เอาเรื่อง
นี้
เราลงเดี๋ยวเอ้ยยื้อไว้ไม่เป็นไรพยายามอย่าตายนะเพราะว่าได้กลางแน่นอน
ใช่
สเปซคีเอทสเปซคีเอท
ได้ครับโค้ช
สเปซมันได้ขึ้นมันได้ขึ้น
มันอยู่ในการคำนวณของพี่ปั๊มแล้ว
พี่กำลังกลับไปพี่กำลังไปอดทนไว้
เฮ้ยฟ้ามีอีกไอ้เหี้ยฟ้ายังมีหน้าโค้ดลืมมาบัฟฟ้าเพราะว่าต้องไปเอาไอ้เพชร
timing โคตรดีเลยครับ
ต้องไปเอาไอ้เพชรแล้วมันเอาไม่ได้มันก็เลยได้ฟ้าเห็นปะ
ไอ้เหี้ย มันได
ใช่
พี่บอกแล้ว
้
เพราะ
ทุกอย่างในการคำนวณ
ว่าผมใส่เกงในเหล็กอยู่
ยอดเลย
สวยเกงในเหล็ก
มันไม่เอา
อะไรวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเลนกลางทิ้งคลิปครับโค้ด
ค่ะกำลังวิ่งกลับครับ
โอ้โห โหถ้าทำแบบนี้นะเป็นกูวางดาบเหอะไปไอ้เหี้ยวางดาบเลยมึงอะไอ้สัตว์
ไอ้บนฝากบนด้วยฝากบนด้วย
โอ้โห
ผมก็พยายามอยู่
สลับเลยใช่ไหมครับโค้ช
สลับได้เลยครับสลับได้เลยครับ
พี่ปั๊ม
ไปครับไป
โอเคครับ
ทุกอย่าง
ครับ
มันชิลแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยแล้วกูลงมาตีล่างแบบสลับเลนแบบว่าพอดีเป๊ะและเพชรเกิด
พอดีกับที่กู
timing อย่าง
พอดี
คำนวณไว้เลย
คม
เฮ้ยแล้วพอดีจริงพอดีจริงแล้วแบบ
เราได้ต่อเลยเห็นปะไม่มีเสียสักป้อมแค่นั้นเ
เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ป้อมบน
กมเนี้ยไม่มีเสียสักป้อม
ไม่โดนเลียไม่โดนเลีย
ไม่โดนอะไรเลยเพราะว่าเดี๋ยวกูกันกลางด้วยสบาย
เฮ้ย
เฮ้ยมันแข็งมันแข็ง
เงินกูแบบ
timing เป๊ะมาก
สวย
เฮ้ย
timing เป๊ะสุด
นิ่งดีทำนิ่งดี
บาทสองครับผม
อ่ะโดนวันเดอร์วันเดอร์โดนกูวันเดอร์โดนกูวันเดอร์โดนกูเห็นว่าโดนกูเหลี่ยมไอ้ควาย
เอ้ย
เฮ้ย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 โคตร
เอ้ยเอ้ย
จับกู
ผิวเฮ้ยโคตรผิว
อะไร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 
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
ขนาด
อะไร
แล้วมึงไม่ตาย
มันไม่หลอกพี่ลีเอ้ยมัน
ๆเชีย
อะไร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 โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูชายเอง
ไหว เปล่าเวอร์เวอร์เนี่ยเวอร์
เชี่ยของจริงจัด
ป่าดิเฮ้ยป่าโอ้โห
เชี่ยโคตร โคตรเอาเพย์อะ
ไอ้หมาไปเหี้ย
หลบครับพี่
เหี้ย
แล้วมึงเหลือชีวิตไว้ทำเหี้ยอะไรโอ้โหไอ้แม่
มันกระโดดหลบโผ
โอ้
อ้าวแล้วทำไมวะปีกกูมันโผล่วะเนี่ย
ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยวาร์ปก็ไม่ถูกโฉลกไอ้เหี้ยห่วงจุ้ยไม่ได้
เนี่ยดูดิดูดิดูดิ
โอ้โอ้
แล้วมึงแพ้อาญาเนี่ยมาหลอดที่ไหนแพ้อาญาวะดูดิ
ไม่แพ้ครับไม่แพ้ครับ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่แพ้แล้วมึงเดินหนีไหม
ไม่คือเมื่อกี้คนที่ตายจะต้องคือถ้าสองอ่ะมันแลกหนึ่งถ้าไอ้มัฟตายเราจะเหลือสองคือไอ้มัฟต้องดู
เนี่ย
อ่ะ
คำนวณว่าอะไรมันคุ้ม
นี่ไงผมปาดแล้วพี่ ตอนนี้โอ้ย
นั่นไงไอ้
เนี่ยแหม
อ่ะ
เหี้ย
จบแล้ว
ตาย
โคตรขี้กระโปกเลยเหี้ย
โอ้ไม่ฟังพี่ไง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เฮียนะ
จะเอ็กไอ้สัตว์
Golden เติมเกมเว็บเติมเกมสุดแสนจะปลอดภัยเติมง่ายตลอด 24 ชั่วโมงอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นการอุดหนุนพี่ทางอ้อมด้วยนะครับผมใครที่อยากเติมเกมไม่รู้จะเติมที่ไหนก็สามารถเติมง่ายๆที่ Golden เติมเกมได้เลยเข้า Google ก็สามารถเติมง่ายๆที่ Golden เติมเกมได้เลยและตอนนี้เขาก็ลดราคายกแผงเลยนะครับผมเขย่าราคาตลาดมีเกมอื่นให้เลือกมากมายด้วยนะเติมได้เติมดีเติมไม่อั้นที่ Golden เติมเกม
ไอ้เฮียไอ้พวกหน้าแอคอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊แม่ไม่ถามก่อน
แอคหมาไอ้สัตว์
ผมขอโทษ
เออ
เอาจริง
ที่ผมไม่ฟัง
ถ้าเมื่อกี้มาหลอดเราตายถ้าเลือดสี่สองข้อนั้นอะมาหลอดอะจะยืนได้นานเว้ยแล้วเราจะไม่ตายเว้ยอันนี้เรื่อง
ใช่
จะกลับไปอ่านหนังสือ
จริง คือแบบไอ้เหี้ยแบบไม่รู้จักเสียสละไงคือจะแอคไง
จะแอคอันนี้จะแอค
กลับไปอ่านหนังสือ
คือลูกเพจมึงอะผู้หญิงเยอะใช่ป่ะ
เออ และอวยไง
และแอคอัน
ไม่มี
อวยแอคไง
นี้แอค
ผมจะกลับอ่านหนังสือ
นาย ไอ้เหี้ยแม่หมาไอ้สัตว์
กลับ
นี่โดนแล้ว
ต่อ
ไปอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ
อันนี้มาเช็คให้มาเช็คให้
โอเคโอเคอันนี้พี่ลิ้นไม่ได้ตายโง่ใช่ไหมในตอนเนี้ย
ไม่ไปเช็คป่าให้เมื่อกี้แต่ว่านิกมา
ไม่เช็คคือมึงตายแล้วถ้ามันไม่เช็คจังหวะเนี้ย
ไม่ทัน ไม่งั้นมึงโดนแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวผมจะเดินตามโรมมิ่งเลยแล้วกันนะ
คือมัน
คืออันเนี้ยมึงไม่ต้องอะไรเลย
ยังตายได้เพราะว่าเงินเอลิสน่ะมันคำนวณมาแล้วว่าเงินเยอะอยู่
ใช่ 5,900 ตอนนี้เยอะกว่า
โอเค
ก็อันดับหนึ่งอ่ะมึงตังไม่เท่าเขามึงอย่าไปพูดอย่างนั้น
ฝั่งตรงข้ามอีกเห็นปะ ใช่
โอเค
มึงไปทำเงินให้ได้
ได้
5,900 ก่อนเว้ยแค่นั้นแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอมัฟแม่งไม่เช็คพุ่มถอย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยจบแล้ว
โอ้โดดทีหลัง
จึ๊บอ่ะ
อันนี้แอคนะ
เว้ยไอ้ลินโอ้โดดทีหลังเว้ยลิน
อันนี้
ไอ้สัตว์
แอค
ไม่ได้แล้ว
เลย
ก่อนได้ยังไงล่ะครับพี่
มึงไม่ดู PJY ยังไม่ขึ้นมาเลยห่วงจุ้ยตรงนั้นไม่ดีมันเป็นพื้นที่ลุ่มไอ้สัตว์
เฮีย คุย เฮียไม่หลังเป็นเขาหน้าเป็นน้ำมันไม่ใช่ไง
ผมควรจะปล่อย
คือตรงนั้นมันเป็นที่อับใช่ไหมใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่หลังเป็นเขาหน้าเป็นน้ำวีมึงต้องรู้ว่าต้องเป็นสูตร
มุมอับ เออ มันเป็นเขาแล้วเป็นน้ำมึงรู้ไม่รู้ว่าตร่งนั้นไม่ควรบวกไอ้
ใช ไอ้เฮีย
โอเค
เหี้ย
เอาเลยครับพี่รอเลี้ยว
หมา อ่านบ้างห่วงจุ้ยอ่ะ
เอาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเอเลนดอร์
โอ้โห
เนี่ย
ใจเย็นเย็นเราเลี้ยว
คืออันเนี้
เจวไม่ยอมอ่าน
ยเป็น
ไม่ไหว
ครับตอน
ผลมาจากไอ้มัฟตายอันเนี้ยจริง
ไม่ไหว เส้นใหม่เลยเนี่ยเส้นใหม่เลย
เออเซตใหม่
ไม่ได้ละไม่ได้การ
เฮียมึงไม่โทษเราเลี้ยวบ้างอ่ะจากเมื่อกี้ทำเฮียอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอ
เราเลี้ยวต้องถอยแล้วเมื่อกี้เราเลี้ยวโยนนะเห็นอยู่อันนี้เห็นอยู่
้ เห็นไหมเราได้ไม่ตั้งใจครับ
ผมรักพี่ไงผมเลยแบบต้องตายด้วยกันอะไรเงี้ย
คิดอะไรอยู่อะเมื่อกี้อ๋ออยากแบบเอ้ยอาจารย์ตาย
โอ้ยโดดออกเว้ยเฮ้ยไอ้ลิ้นโดดออกมันโดดออกอ่ะ
โอ้เลือดผมดูนาคอสให้พี่ไงแล้วผมก็โดดออกมา
โอ้โห ตัวชนะทางโดนหนีไอ้เหี้ยเหมือนไอ้ต่องภาพเดียวกันเมื่อวานเลย
โอ้โหเดินออกไอ้ต่องปะเนี่ยไอ้ลิ้นดู
โอ้โหเมื่อกี้ผมไป flicker แบบเท่ๆเลยพี่เมื่อกี้แบบ flicker ปาด
มันได้ช็อตเท่ไงมึงจะแอคไง
มึงฟิกโชว์มันเหรอแล้วมึงไม่ได้ปาดใช่ไหม
เออ
ใช่ผม flick ไปปาดนาคอสเพื่อเอา
แล้วเสียไหมคราวนี้ flicker ฝั่งตรงข้ามก็รู้ว่า
เออ
shutdown
เสียมึงเสียอีกฝั่งตรงข้ามรู้ว่า
แล้วมึงจะเล่นยังไง
มาหลอดเสียฟิกแล้วนะแล้วไงต่อเพื่อนลำบาก
เรียบร้อย
แต่ผม shutdown มาเลยนะพี่เมื่อกี้
shutdown มันต้องให้เอลินเว้ยมันไม่ใช่หน้าที่มึง
โอเค
โอ้จบแล้ว
ผมจะ ไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว
อันนี้เฮียนี่ไม่อ่านเลยว่า shutdown มันได้ตังค์เยอะมึงต้องให้ป่า
โอเคผมขอโทษ
อ้าวสวยสวยแล้ว
ผมขอโทษ
สวยได้บนได้บนเห็นไหม
เนี่ยได้บนเนี่ยพวกเรามาเนี่ยเห็นไหมไม่มีมัฟ
การย้ำบนคือแบบตามนี้
เห็นไหม
ไปเลย มา
สวยครับสวยครับ ตามแผนเลยว่ะ
ไม่ต้องออกความเห็นในโลมเงียบ
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
ๆเนี่ย มึงมีสิทธิ์ที่อะไรในการออกความเห็นเนี่ย เฮ้ย มึงถามเขานู่นแล้วเสือกออกความเห็นไอ้
เฮ้ยมาฟ้าดิ
เนี่ยพี่ลิ้นมันจะอวดเก่งพี่โรมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน
โรมมันอวดเก่งพี่
เฮ้ยเราเล่นได้ปิดได้ป่ะปิดได้ป่ะจังหวะเนี้ย
ปิดได้ปิดได้ปิดได้ แต่เดี๋ยวกลางกับบนไม่ต้องห่วงนะอายาเตะไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยสวย
อายาเตะไม่อยู่เล่นได้เล่นได้อันเนี้ย สวยว่ะแล้วคลิปกลางดันด้วยจบ
สวยสวยจัด ครบ
ยอด อันนี้พี่ตายเพราะอะไรเนี่ย
อ้าว อันนี้คือ
อ้าว ไม่มีใครเช็คเหรอเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูเป็น carry ไม่มีคนเช็ค
เดินผ่านมากันได้ไงวะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยใครผิดอันนี้คือใครผิดอันนี้คือใครผิด
หนักแล้วทีมเรา
ไม่แต่ว่าเราอย่าโทษทีมเลยไม่เป็นไรโทษกันไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเว้ย
เย้
อ๋อเออมันวิธีกอเลส
ใช่
คือช็อตไหนผิดก็คือก็ต้องยอมรับ
ใช่ใช่ เวลา เกมมันไม่มันเสียแล้วอ่ะมึงก็ต้องยื้อกันมาใหม่เว้ยตั้งเซตกันใหม่ สวย
โอ้ย
ได้ไหมได้ไหมขอแค่นี้ได้ไหม
สวยแล้ว
สตรีมโดดแล้วสวยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เวทแรง สวย
จบ
สวยทำดีรอเลี้ยวปีกข้างหน้าโอ้หมดแล้วหวานเจี๊ยบ
สวยครับ ยืนยันคำเดิมนะครับย้ำเลนบน
โอเค
โอเค สุดยอดเลยพี่
ไอ้มัฟตายไอ้ลิ้นไอ้เหี้ยมัฟตายในไฟ
โอ้โห
ป้อมเลน
ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
โอ้โห
ถูกโจมตี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือคนอื่นอยู่ครบแล้วมัน
โอ
เฮ้ยคือ
ตาย
้
ถ้าเล่นไม่ได้อยู่บ้านน้องไอ้สัตว์มึง shutdown เลยอยู่ปิด shutdown คอมมึงอะ
โอ้ผมเดินมาเปิดแมปให้พี่จากเมื่อกี้
โอ้ ไม่มันไม่ใช่หน้าที่มึงมันเป็นหน้าที่โรมไอ้เหี้ย
โรมมิ่งมันช้า โลมันไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่ได้เราก็ไม่ฝืนดิมันเป็นหน้าที่ใครหน้าที่มัน
เนี่ยตายแล้วเนี่ย
นี่ไม่เป็นไรยื้อไว้ไม่เป็นไร
โลไม่งไม่
ไม่ตายไม่ตาย
ได้มังกร
อ่านเนี่ย
อ่านเกมก็ไม่ถูกมันไม่ตายไอ้สัตว์โอ้ย
กลางได้มังกร กลางได้มังกรไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล
โอเคมันไม่ตาย <laughs> มันไม่ตายก็ได้
พี่มัฟจะใส่ร้ายผมดิผมพี่มัฟใส่ร้ายผมว่า
เออ
ไอ้เหี้ยมันควรจะตายไงถามเมื่อกี้มันเกี่ยวไม่โดนไง
มันไม่ตายไอ้เหี้ย
ได้กลางได้มังกรได้กลางได้มังกรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้ลิ้นมันดูอยู่
เอาสองบัฟเอาสองบัฟครับ
เอาอยู่เอาอยู่
ไอ้
ตาม
กูพยายามยื้อ
เหี้ยลิ้นได้สอง buff ว่ะโคตรเท่
สั่งแล้วพี่
ใช่ใช่กูพยายามยื้อไว้ให้สองเลน
อย่าอวดเก่งไอ้โรมมิ่ง เนี่ย
เนี่ย
ไอ้ฝั่งตรงข้ามข้อมูลหลุด
พยายามโทษเพื่อนแล้วไอ้เฮียเป็นแบบเด็กเกเรนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
เออเด็กเกเรเอาจริง
มันอวดเก่งอะพี่
ไม่ได้มันต้อง
เนี่ย
เนี่ย
ฟังมันเขาแบบเป็น
ไอ้สัตว์ขโมย
โอเค
คนเดินนำ
นมช็อกโกแลตเพื่อนมึงอะไอ้เฮียดูก็รู้ไอ้มัฟอะ
แต่มันอวดเก่งอะโรมอะ
เออะไรโยนเพื่อนหมดอะมึงอะ
พี่มา
เออ
จะโทษผมพี่มาไม่ตั้งใจเงินโหลแล้วเนี่ยพี่มา
ไอ้เหี้ยเงินถึงตายแล้ว
เออไอ้เหี้ยเงินโหลเอ้ยเงินโหลไอ้เหี้ยไอ้มาเงินโหลโคตรเหี้ยเลยสัตว์
มิดเลน
แล้วเสนอหน้าอยากเล่นมาตลอดไอ้สัตว์
โอ้ยปลาโดนปลาโดน ผมไม่มีกำลังใจอะดิ
ก็สมแล้วที่มึงไม่มีกำลังใจอะ
ผมทำอะไรมันก็ผิดไปหมดเนี่ยอุ้ยเอาเรื่อง
เข้าไปวีวับให้ไม่ต้องห่วงตอนนี้คีปเราสูง3เลนมึงยังไงก็สบายเว้ย
โอ้กูเล่นสลิมง่ายเลยกูเล่นสลิมง่ายเพราะมึงเลย
เล่นอย่างสบายใจตอนนี้ นั่งสมาธิกันได้เลยเอาจริง
สุดยอดเลยพี่
ไม่กล้ามาแล้วไม่กล้ามาแล้วเนี่ยดูดิดูดิ
โหดจัดจัด
เฮ้ยมาหล่นรองเท้ารถครูดาวไอ้เหี้ย
ก็เลยก็เลย
ไอ้ลิ้น
ออกมาแล้ว
ไปกัน
ปาดครับพี่ โดดตามพี่
โอ้ยสัตว์ดูดเลือดไม่ขึ้นเลยเฮีย
โอ้ยโห พี่ผมตายอะพี่ทำไงดีช่วยผมด้วยดิ
เอาเข้าไปทำไม
เป็นไรหรอก
โอ้โห
ไอ้ลินไอ้เฮียไอ้พามันเข้าไปลึกไอ้ลิน
ไอ้เหี้ย ผมโดดไปขวางข้างหลังให้ไง
โอ้โห
โอ้โห ไอ้ลิน ไอ้มัฟเข้าไปตายข้างในครับมึงดูศพมัน
อ๋อ
มึงดูศพมัน
ไอ้เหี้ย
คนอื่นตายอยู่หน้าป้อมมึงดูกูกับไอ้นิกไอ้นิกไอ้เพชร
แล้วเมื่อกี้ เหี้ยแล้วดูดิ ตาย ตายแบบเหมือนธาตุไฟแตกอะมึงดูดิ โอ้โหเนี่ย
โอเค
มันไปตายอยู่ตรงนู้นโคตรเหี้ย
ผมขอโทษที่ผมโดดไปเดี๋ยวผมจะโดด
โคตรโยน ไอ้เหี้ย
ปิดหัวจุ้ยหมดเหี้ยดูดิ
แค่แบบ กระหย่อนกระหย่อนก็พอ
ไอ้เหี้ยมากอ่ะ
จริง
แล้วดาร์กเกิด
แล้วจะเสีย dark หรือเปล่าเนี่ย
แล้วดูเดี๋ยวเราเสือกตายทางทิศใต้ด้วยนะไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนจะซวยเนี่ยอย่างเงี้ย ทำแบบเนี้ยไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลยอะ
แล้วคนเราต้องตายทิศไหนพี่ต้องตายทิศไหน
บอกให้เร็วขวางอ่ะ
ทิศตะวันออกทิศตะวันออกคือแดดส่อง
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
หน้าใช่ไหม
โอ้โคตรอัปมงคลเลยเหี้ยตายทิศ
คือต้องหันหัวไปทางนั้นใช่ป่ะ
โอ
ใต้
อัปมงคล
ไอ้สัตว์
ทิศใต้ไอ้เหี้ยดูดิ
้
โคตรเหี้ย
เดี๋ยวผมจะพยายามตายทิศเหนือแล้วกัน
ครบ
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ยมันบอกว่า
มึงจะตาย
มา
ครบเนี่ย
ที่ไหน
ต้องหัน
เหลี่ยม
หัวให้ถูกทิศนะ
เฮ้ย
โอ
ไม่ได้
เนี่ย
เคเอ้ย
ไม่ได้
กูสวยแล้วไอ้เหี้ยลิ้นกูสวยแล้วไอ้เหี้ยมา
โดน เอา เพราะกูตายครับ
เห็นปะ
ตายทิศใต้ไอ้สัตว์แล้ว
ตอนเนี้ย
กูบอกแล้วความสวยแม่งมา
มันโดดไม่โดน
เนี่ย
แล้วมึงปาดอะไรนะครับโอ้โห
ดวงแม่ง ดวง ดวงจริงๆ
ล้าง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 
เฮ้ย
เพราะดวงจริงๆ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วทิศใต้อันนี้ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีถอย ไอ้เหี้ยแก้เคล็ดไงไว้ลิ้น
โอ้โหต้องเดินทิศเหนืออย่างเดียวอะตอนเนี้ย
ปกตินาคอสไม่มาสูงขนาดนี้นะเว้ย
บน ใช่ โอ้โหยากแล
ที่ เสียเค้ส
วเลดด้วยนะคอสปัดแรงด้วยกูต้องออกคีออฟร้อนแล้ว
เฮ้ยตายไอ้มัฟตาย
โอ้ย โอ้ย
โอ้อีกแล้วเนี่ย
ไม่ตายครับ
โอ้โหเชีย
กูพยายามทัน
โอ้ย
คนหนึ่งคนหนึ่งก็สร้างอีกคนหนึ่งทำลายกูอย่างชอบเลยไอ้เหี้ย
ขอโทษทีนะ ผมพยายามแล้วพี่เต็มที่แล้ว
โอ้
แต่เมื่อกี้โดนเบี้ยงเยอะ
ความพยายามได้แค่นี้แดกข้าวแดงเหอะมึงอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรา
พี่มันตี dark อะพี่มันตี
ไปปะ
dark
อ่ะมึงลองดูนะ ลองเช็คดูนะมันได้ dark ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวมันเสียบนมึงคอยดูเลย
โอเค โดนแรงเกินไปแล้วตอนนี้โดนแรงเกินไปแล้ว
กูว่า หลังไม่ดีนะเว้ยมันน่าจะกลับไปกันบนว่ะเพราะว่าเอมัฟมันไปตายที่ทิศใต้ตอนเนี้ย
ใช่
ชัวร์
อืม
ทิศเหนืออันตรายแล้วครับตอนนี้
โอ
ใช่
ระวัง
เคโอเค
มันต้องกลับมาก่อนเพราะว่าแบบ
ครับ
อ่า
ฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วดูหน้ามองๆแล้ว
ดูดิดูดิ ulti ได้ปะนำอาคอสนาคอส
โอเค
ulti กูรอซื้อแล้วนะกูซื้อ ulti ให้
โอเค
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
มันทำเยอะจริงๆ
ฟ้า
ใช้เปล่าใช้เปล่าสลิมใช้เลยใช้เลยฟ้า
ไม่เป็นไรเอาแต่ใช้ก็ได้
โอเคโอเค
ดาร์กมาแล้วครับพี่
ไม่เป็นไร กูอยากได้ดาบแดงมากกว่าตอนนี้
โอเคโอเค
เฮ้ยเราเคลียร์ได้ง่ายเลยเนี่ยแก้เคล็ดยังเมื่อกี้มึงอย่าบอกนะมึงขึ้นไปสูงแก้เคล็ด
อย่าเพิ่งเล่นเยอะนะอย่าเพิ่งเล่นเยอะนะเคลียร์ก่อน
ใช่ใช่ใช่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์
ได้ครับ
เคลียร์ได้กูแรงไอ้
ก่อนเคลียร์ก่อน
อันนี้หนังสือหน้า
มิ ไอ้ลิ้นไปแก้เคล็ดแล้ว
178วรรคสอง
สวยเชี่ยวาวักสองด้วยว่ะ
เจ็บ
อะไร
ไอ้เฮียนาคอนมาตลอดเลยว่ะ
ใคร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 
เฮ้ยไม่ยืนค้ำเลยมาหลอดโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห โห
แล้วตายอย่างง่ายโอ้โหเฮีย
โอ้
เหี้ยไม่ได้ใช้เลย
อ่ะ มันไม่เป็นไรเรากันได้กันได้
ไอ้มัฟ
กันได้จริงหรือเปล่า
กันได้
หลังฟาดแรงเกิน เฮ้ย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 ตะลิงซี
เนี่ยจะตายนะ แทงจะตายแทงจะตาย
สวย
แทงต้องกลับละโอเค
พอดี เฮ้ยเฮ้ย
นาคอสน่าจะอะไรแตกสักอย่างอะ
เขียวเขียวแตก
มองทันด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แต่มันยังไม่มันขายแล้วโอเคโอเคเคียวเคียวถูกต้อง
ที่มันโดนยิงไปดอกหนึ่งครับ เนี่ยเคียวแตกครับผม
รอเลี้ยว5 วิอันติ
ยังไม่พร้อม
โอเค ได้อยู่
รอด้วยรอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดน
โดนแรงจังวะ
มีคนถามฮวงจุ้ยบ้านใครวะ
เอ้ยทีเดียว
เกิ
โอ้
ด
สวยสวยสวย
นาคอสเกิดนาคอสเกิดนาคอสเกิด
พี่มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวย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  พี่มาพี่มาพี่มา
ได้กับพี่ดีครับผม
นาคอสเสียเกาะเกิดนะ
ใช่ปะโอ้ยเหี้ย
เห็นแล้ว
เอาจริงเกมนี้ลำบากขึ้นเลยไอ้เหี้ยมัฟไม่ควรตายทิศใต้นะไอ้
ใช่ใช่
ช็อตเดียวเลย
สัตว์
ไอ้เหี้ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ่ะมึงสังเกตดูดิ
ใช่ขอโทษครับพี่ ช็อตนั้นช็อตเดียว
จบเลยอ่ะช็อตเดียวเลยเหี้ย
ที่ผมทำให้ทีมย่ำแย่
เช็คเช็คเช็คว่า
ผมมันเร็ว
กี่นาทีเกิดนาทีหนึ่งนาทีครึ่งโอเค
ครับ ซ้ายด้วยครับ
เนี่ย
offlane
ดูนะดูนะนาคอสจะมานาคอสจะมา
พร้อมเล่นนะพร้อมเล่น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 รอเฮ้ยเล่นเล่น
สอนหน่อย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  นี่โดน โดนโดนโดนเห็นปะ
อี
จบ
เซนเกมแม่งแบบ
สวยสวย
พิกซี่ยกไปแล้วครับพิกซี่ยก
สวยมากสวยมากสวยมากสวย
ซ้ายครับพี่
คลิปซ้ายคลิป
มาก
offlane ไม่มีคนไปเคลียร์ครับ
ซ้าย
offlane
ไอ้หมาไอ้เหี้ยมันสีแดงคีมันสีแดงไหมใน
กู กลางครับ
minimap อะ
ใช่แล้วมึง skin สีอะไร skin สีแด
เออ
skin มึง
ง
สีแดง
สีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ร้องอะไรหน้าที่มึงเลย
สีแดง โอเค กูต้องไปข้างบนถูกต้องกูปิดอีกแล้ว
ไปกลางให้หมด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 
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวกูมาช่วย
แต่เมื่อกี้
ไปกลางให้หมด
ไม่เป็นไร
โค้ชเพิ่งบอกให้กูมากูมาไปนู่นอีก
ไม่เว้ยคือแบบคือถ้า minimap อะถ้ามันเป็นสีม่วงอะพวกกูขึ้นไปแล้ว
โอเคได้
กูเดินให้กูเดินให้กูเช็คให้
สีแดงเนี่ยกูรับผิดชอบเอง
สวยสวย
ไป
โอเคขวาสูงกลางสูง โอเค
ตามไปครับ
เฮ้ยนี่เฮ้ยลางสังหรณ์เริ่มดีแล้ว
สวย
อุ้ยมันกดล้างเหรอหรืออะไรอะ
สวยมาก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 
เคี้ยวแตกเคี้ยวแตกเคี้ยวแตกตายด้วย
นาคอสเกิดนะนาคอสเพิ่งเกิด
โอ้
ไม่เป็นไรแต่ไทยเตะตายไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ถอยเลยเว้ย ผมมานาคอสเกิดนะครับ
นาคอสมานาคอสมาระวัง
อึ๊บ ปาดครับผม 2007
บนเราสูงมาขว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 ามีคนเล่นขวาได้ปะ
ขวาก็เข้า
ป้อมจะแตกป้อมจะแตกป้อมจะแตก
บนขวาสูง บนขวาสูงหมด
ผมดันมาเองครับขวาเนี่ย
ไปบนไปบนไปบนกูบอกแล้ว
ป้อมแค่ 500เองอะ
คือถ้าเราชนะรอบนี้เราชนะจากบนเว้ย
ป้อมขวา เฮ้ยเดี๋ยวผมอันติค้ำให้ผมอันติพันให้ค้ำให้ตีป้อมหน่อย
ครับ
โอเคขวาต่อได้ปะสามทาง
เหลือเลยป้อมล่างป้อมล่าง
ขวาขวาครับ
เห็นไหมการที่เราจะชนะเราต้องมาจากบนเว้ยรอบนี้ที่กูบอกไง
กูไม่มีอะไรกัน
ตีเลน
ทิศเหนือมันคือที่สุดเว้ย
อยู่
ป้อมศัตรู
ได้หมดได้หมด
พี่ลิ้นแล้วถ้าอยากชนะเกมนี้ต้องเบ้ฝั่งไหนอะ
ไม่อ๋ออันนั้นคือควยหรือว่าครับควยเบ้
ดังไหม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 ไอ้ลิ้น ไอ้ลิ้นดังไหม
ได้ครับ
ดาครับดาครับจบครับ
แล้วต้องให้มัฟยืนตรงไหน
ไม่เพราะว่าผมจะได้ปรับให้มันแบบฮวงจุ้ยจะได้ดีๆไง
ไอ้มัฟต้องยืนชัยภูมิไหนวะ
ไปยืนทิศตะวันตกเลยเนี่ยไปทางซ้ายไปยืน
ไอ้มัฟขอทิศตะวันตกเห็นไหมนาคอนมาทิศตะวันตก
ตะวันตกฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่ง
ผม
จะมา
นี้โอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาอยู่ผมมาอยู่ผมมาอยู่
ถ้าไม่ยืนตรงนั้นนาคอสเข้า
ผมเบ้ซ้ายผมเบ้ซ้ายผมเบ้ซ้าย
โอ
สวย
ผมเบ้ซ้าย
เคโอเค
โอเคโอเค
ยืนถูกฝั่งก็ได้เปรียบเลย
อ่ะพี่ได้เงินแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันหมิ่นมึงอ่ะมันบอกยืนถูกฝั่งแล้วได้เปรียบเลย
อ้าวก็ผมก็
เอาก็ถูกไงที่กูบอกไงกูบอกให้มันไปยืน
มันก็ถูกไง เขาบอกผมเมื่อกี้
พี่ลิ้นคอต่อเลยพี่
ไม่ตอนนี้เราสบายสบายแล้วทำ
เอาไปเลย
ปล่อยไหนปล่อยไหน
คอเกมแบบปกติเลย
คือนอกจากบ่าไหลแล้วพี่ต้องคอเลย
ใช่ได้เลย ฮะ <laughs> ร้องเลยเฮียอะไรวะ
ผมจะรอโรมมิ่งเปิดเพราะว่าผมสีแดง ต้องรอ
ครับ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เห็นปะมันอยู่ในแบบมันอยู่ในสถานการณ์คับขันแล้วตอนเนี้ยพวกมันเริ่มหลอนแล้วเฮ้ยแต่เราอย่าประมาทนะเว้ยเราต้องรอวีก่อนเว้ยวีมันมาทางทิศเหนือแล้ว
มันไม่ไหวกับเราละ
เฮ้ยเดี๋ยวจะ
ได้ครับ
เฮีย
บอกนะเลข265คือเลขมังกรฟ้า
ไม่มันคือใช่มังกรฟ้าที่ของเบ้งเขาเคยแบบปลุกเสกไว้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เกินไปหรือเปล่าครับนี่
เลข 265ไอ้สัส มึงโคตรเหนือเลยไอ้สัส
นี่มันเกินไปแล้ว
ตึงเกิน เห็นป่ะทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
ครับ อุ้ย
ทุกอย่างในการควบคุม สวย
ปัจจปสี
สวยสวยนะสวยนะจบได้จบได้
โดด
โดดอะไรตอนท้าย
สวยครับพี่ลิ้นขอบคุณพี่ลิ้นมากครับ
มึงไอ้มาร์โดดตอนท้ายไฟจบแล้วเกมจบ
เฮีย
ชี้มึง
ไม่ใช่ ผมว่าฟิกเกอร์ไปปาดมาผมกูขอโทษไอ้เหี้ยกูผิดเองแหละ
เอาง่ายนะ ทุกอย่างอ่ะ ขงจื้อเขา วางแผนไว้มึงแค่นั้นแหละเข้าใจป่ะ
โอเคครับพี่ เพราะช็อตนั้นช็อตเดียวทำให้ทีมต้องเล่นบางผมขอโทษด้วยครับพี่ลิ้นเนี่ย
เรียกกูขงจื้อ มึงไม่น่าไปตายทิศใต้อ่ะไอ้เหี้ยแค่นั้น
คือเนี่ยกู อ่านหนังสือมันทุกเล่มกูถึงได้ตำรา MVP แบบในแบบที่เล่น
ดูดิแล้วดูแบบเราได้ดาวกันง่ายๆนะ
ใช่แบบง่ายจริง
ศึกษาไว้นะครับคนดู
ตั้งแต่มึงมาคือง่ายจริงตอนแรกแบบ
ง่ายจริง
ดาซี่กลางมั่งดาซี่ป่ามั่งแบบ ยากอ่ะ
เล่นยากเลยครับถูกต้องครับ
เฮ้ยแล้วเลข 2777นี้เลขอะไรอ่ะเมื่อกี้มังกรฟ้าแล้ว
277 เลขอันนี้ไงเลขมังกรฟ้าไง
มังกรฟ้ามา 265
ขงเบ้งอ่ะ
ครับผม
เหรอไอ้นั่นก็เต่าขนองเต่าขนอง
เออ
สุดยอดเลยครับได้ดีเพราะลิ้นแท้ๆนะอย่าลืมไปอ่านกันนะครับเล่มมา480ถ้าซื้อ2เล่มเหลือ250
เออ ใช่ครับ
ครับผม
เฮ้ย ไอสัตว์มันพูดราคาผิด
สบาย เอ้ยอะไรอ่ะ190 ไปควายซื้อ 2 เล่มอ่ะ
ไอเหี้ย 190 ไอสัตว์ไอเหี้ยมา190ไอโง่
เล่มเดียว480
เล่มเดียว 480 2 เล่ม2เล่มเท่าไหร่2เล่ม190นะ
เออ ใช่ ใช่มีไม่ถ้าบอกว่ามีส่วนลดจากเพจลิ้นชาแนลเหลือ 250
ใช่ 250มึงไม่ฟังไอ้เหี้ย
ใช่โอเคเนี่ย
มึงอะของจริง
มันอะไอ้เหี้ยไป ลอกไอ้ต๋องลอกไอ้ต๋องมา
ไอ้เหี้ยได้ไม่ฟังอันนี้กูจำได้เลยราคาแบบส่วนลดคือ
ชัวร์ โอ้โห ไอ้เหี้ย
2เล่ม190